กลับมานะครับในโลกออนไลน์เว็บไซต์ชื่อดังอย่างพันทิป ดอท คอมช่วง
ค่ะ
สามสี่ วันที่ผ่านมาก็มีกระทู้ดราม่าอีกกระทู้หนึ่งกระทู้ดราม่าก็คือกระทู้ที่ลากกันยาวๆนะฮะ <laughs> เป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้ที่ตั้งกระทู้ไม่ได้เป็นคนประสบเหตุเองแต่บอกว่าเป็นรุ่นน้อง
ค่ะ
รุ่นน้องเนี่ยได้เดินทางไปพร้อมคุณแม่เพื่อเขาเรียกว่าไปเข้าคอร์สอบรมงานของนักพูดคนหนึ่ง
คือ
ซึ่งมีชื่อเสียงมีชื่อเสียงมาก
คือประเภทสร้างแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตนั่นแหละแนวนั้นอ่ะอืม
เอออะไรประมาณงั้นน่ะแล้วก็เปิดเผยกันตอนหลังว่างานนั้นก็คือจัดโดยดร.ป๊อปนะครับหรือว่านายถาวราสิริพิพัฒน์ที่เป็นนักเขียนนักพูดพิธีกรเป็นโค้ชและเทรนเนอร์แล้วก็เป็นอาจารย์ด้านจิตวิทยาการสื่อประสาท เอ็น แอล พี
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เขาก็เคยเป็นนักเขียนเขียนลงใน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 พันทิปนี่แหละเรื่อง The White Road จนดังมาแล้ว
ใช่ใช่
นะฮะทีนี้เรื่องราวก็คือบอกว่าน้องคนนี้มาเล่าให้คนเขียนกระทู้บอกว่าพอไปถึงนะครับก็เข้าอบรมแล้วรู้สึกว่าบรรยากาศในห้องอบรมเนี่ยมันหนักเหลือเกิน
อืม
มีการใช้คำพูดที่ตัวเขาเองเนี่ย
รับไม่ได้
รู้สึกรับไม่ได้อึดอัด แบบบีบคั้นมาก
ค่ะ
ก็เลยอยากจะขอออกจากห้องก็ออกไม่ได้นะฮะพอรายละเอียดเนี่ยเข้าไปอ่านจริงๆก็มีการปะทะคารมกันระหว่าง น้องคนนี้ที่ไปอบรมกับทางดร.ป๊อป
อือฮึ
จนถึงขนาดที่น้องเขาบอกว่าใช้คำพูดที่บอกไปตายซะไปหาว่าเขาเสแสร้งแกล้งเป็นโรคซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อือฮึ ค่ะ
ในขณะเดียวกันกับอีกฝั่งหนึ่งของฝั่งผู้อบรมก็มาบอกว่าเป็นกรรมวิธีหรือเป็นเทคนิคในการที่จะตรวจสอบว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้าหรือไม่
ค่ะ
แล้วเคสหรือว่าคอร์สเนี้ยจริงๆแล้วเขาไม่ได้ต้องการให้คนที่เป็นโรคอย่างเนี้ยเข้ามา
ค่ะ
หลังจากนั้นก็เป็นดราม่ากันเลยครับตอนใหม่ๆเนี่ยแน่นอนกระแสสังคมพอฟังเท่านี้ ถล่มแน่นอน
อือฮึ
ท่านด็อกเตอร์ก็ ไม่รอดนะฮะก็มีการแก้เป็นระยะระยะแต่แล้วทำเป็นสุดท้ายเนี่ยดูเหมือนว่าคดีจะพลิกเช่นกันนะ
อือฮึ เพราะว่า
เพราะคุณแม่ของตัวน้องเนี่ยคุณแม่น้องเขาอะนะฮะก็เข้ามาชี้แจงในพันทิปด้วยเช่นกันแต่อันนี้ยังไม่ยังไม่รู้นะว่าจริงหรือเท็จเอาเป็นว่าณขณะนี้บอกว่าตัวคุณแม่เนี่ยเขียนอย่างนี้ว่าดิฉันคือแม่ของน้องคนนั้นค่ะต้องขอบคุณเจ้าของกระทู้ที่เป็นคนที่น้องรักและไว้ใจถึงตั้งกระทู้เห็นใจน้องอีกทั้งต้องขออภัยอาจารย์และครอบครัวที่ทำให้เกิดเหตุการณ์วันนั้นถ้าจะตำหนิใครสักคนขอให้เป็นดิฉันเองที่นำพาลูกไปสู่เหตุการณ์นี้โดยไม่เจตนา
อือฮึ
แล้วก็พูดถึงเรื่องของคนที่คุณเคยเป็นไหมเป็นโรคอะไรสักอย่างหนึ่งที่รักษาไม่หายอ่ะเคยเป็นไหม
ค่ะ
ทำทุกวิถีทางที่จะทำให้ดีขึ้น ดิฉันเองก็เช่นกันพยายามทุกทางทั้งพาไปพบแพทย์รักษาทางจิตเวชฝังเข็มสุดท้ายลองมาเข้าคอร์สนี้เผื่อว่าลูกจะดีขึ้นคงไม่มีคำว่าถูกหรือผิดกับความคิดที่รักลูกและอยากให้ลูกหายป่วยด้วยโรคนี้อ่าละครับนั่นก็คือทั้งหมดที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์นะครับ
ก็
ก็เป็นเรื่องกันได้อะ เอาพูดตรงๆนะ <laughs> ก็จริงๆแล้ว ถ้าบางครั้งเนี่ยมันมีการชี้แจงหรือว่าเข้าใจกันตั้งแต่หน้างานนะนะมันก็คงจะไม่ไม่เป็นงี้แล้วอีกอย่างเดี๋ยวนี้ครับออนไลน์มันเป็นดาบสองคมจริงๆ
ค่ะ คือต้องต้องให้มันชัดเจนด้วยว่าอะไรเป็นอะไรนะคะแล้วก็คอร์สแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่คอร์สสำหรับคนที่มีปัญหาบางอย่างที่ต้องพึ่งยา
อืม นะฮะ อืม นะ
หรือว่าต้องหาคุณหมอนะคะขนาดหมอนี่ยังมีขั้นตอนเลย
ฮะ อืม
คอร์สแบบนี้เปิดกว้างสำหรับคนที่เขาดร.ป๊อปเขาก็บอกนะคะต้องการคนที่ไม่ไม่ได้มีอาการอะไรแบบนี้ค่ะไม่งั้นมันจะมีปัญหารับความกดดันไม่ได้นะคะ
อืมนะ คือ คือเมื่อปีห้าแปดเนี่ยนะดร.ป๊อปเขายอมรับนะเขาบอกเขาเคยคิดฆ่าตัวตายจากวิกฤตปัญหาชีวิตรักแล้วก็ป่วยด้วยโรคเนื้องอกในสมองแต่เขาบอกเขาใช้บทเรียนความผิดพลาดนี้เป็นแรงบันดาลใจเข้มแข็งสู้ชีวิตแล้วก็เขียนหนังสือเรื่อง Fate Diary ออกมาด้วยนะฮะ
ค่ะแล้วก็ทำให้หลังจากนั้นก็มาศึกษาด้านจิตวิทยาพัฒนาศักยภาพของมนุษย์อย่างจริงจัง
อืม
ก็จนก้าวขึ้นมาเป็นโค้ชนี่แหละเขาก็ไปเรียนไปเรียนเป็นเทรนเนอร์เป็นโค้ชนะคะ
ฮะ ครับ
แล้วก็จบหลักสูตรที่คือถ้าคุณจะมาเป็นเทรนเนอร์ในอีกระดับหนึ่งได้มันก็มีหลักสูตรที่ต้องไปเสียเงินเรียนแพงๆเหมือนกัน
ฮะ ครับ
มันจะมีขั้นตอนของมันนะคะ
อืม
แต่ว่าก็ต้องมีคุณสมบัติของคนที่จะเข้าอบรมเหมือนกันนะคะว่าถ้ารับแรงกดดันบางอย่างไม่ได้มันจะหลุดไปเลยค่ะ
ฮะ